องุ่น องุ่นมะละกอ
องุ่นมะละกอแตงโม
อ่า
องุ่นมะละกอแตงโม ทุเรียน
โอ้โห
องุ่นมะละกอแตงโมทุเรียน ขนุน
โอ้โห
องุ่นมะละกอแตงโมทุเรียนขนุน ส้ม
องุ่น มะละกอ แตงโม อะไรวะทุเรียน ขนุน อะไรวะ ส้ม
เติมอีก
ลำไย
ช่วยเกษตรกรไทย
องุ่นมะละกอแตงโมทุเรียน
มีหนามเหมือนกัน
ทุเรียน
เคยชอบอยู่ใต้ต้นนั้น
ขนุน ส้ม ลำไย เออ เที่ยอะไรดีวะ
ปะโขก
นึกไม่ออกพี่เดี๋ยว เอาอะไรดีวะ
มาอึกมาอึกพี่
เออ มาอึกมาไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่งเคยได้ยินมา เฮ้ยมันมีตัวตนอยู่จริงเปล่าวะ
แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าเขาจำถูกหรือเปล่าพี่จำได้ป่ะ
นี่พยานเต็มเลย
มีวิดีโอ
พยานจำไม่ได้
มีวิดีโอ
เออมีวิดีโอ
คือคุยกันเมื่อกี้คือลืมไปหมดแล้วพี่
ไม่มันงงไอตอนที่มึงอะไรดีวะ
องุ่น มะละกอ แตงโม ทุเรียน ทุเรียน
เฮ้ยอย่าบอกดิ
ทุเรียนขนุน ส้ม ลำไย มะอึก
อ่ะแล้วพี่ก็อีกตัวหนึ่ง
มะม่วง
โอ้โหโคตรยากเลยอ่ะ ไม่ไหวยังไม่ได้
องุ่นมะละกอแตงโม
เป็นอ่ะ
ส้ม
ตก
โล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 
เอาใหม่ เอาใหม่
เริ่มใหม่ เอาเป็นอะไร